สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการแกะกล่อง PlayStation 5 นะครับ ก่อนอื่นต้องดูตรงนี้ครับ ต้องไม่มีรอยขีดหรือขาดนะครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ ก็ชั้นบนก็จะมีกล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นกล่องอะไรนะครับ อันแรกจะเป็นคู่มือการลงทะเบียนนะครับ ต่อมาจะเป็นสมุดคู่มือนะครับ มี2เล่มนะครับ 3เล่ม ก็น่าจะมีทั้งหมด4เล่มนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้เป็นสาย power นะครับ เรามาดูข้างในกัน อันนี้น่าจะเป็นแท่นวางของตัว PlayStation นะครับ จะวางได้2แบบนะครับ วางแบบตั้งหรือแบบนอนก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสาย HDMI นะครับ เอาไว้ต่อกับทีวีกับ PlayStation นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจอยที่แถมมาคู่กับตัว PlayStation นะครับ ก็จะมี1อัน แต่ทางกับผมได้ซื้อมาเพิ่มอีก1อันครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ หน้าตาก็ดูสวยงามน่าเล่นนะครับ แต่ว่าเราต้องมาดูอีกทีว่าจะกระชับมือหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็น accessory ที่แถมมากับตัว PlayStation 5 นะครับ ก็จะมีคู่มือทั้งหมด4เล่มนะครับ มีคู่มือการลงทะเบียน มีสาย power มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวจอย แล้วก็แท่นวางนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของ PlayStation 5 นะครับ โลโก้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ครับ ด้านหลังก็จะมีสาย USB สาย LAN สาย HDMI และสาย power นะครับ ครับ เรามาดูรูปร่างของ PlayStation 5 นะครับ ก็รูปร่างแบบโค้งสวยงามนะครับ ส่วน PlayStation 4 ก็แบบน่าจะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ครับ มาดูความสูงก็ค่อนข้างสูงกว่านะครับสำหรับ PlayStation 5 และค่อนข้างหนากว่าเกือบเท่าตัวนะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ คนที่ยังไม่ได้รอบแรกก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คนที่ได้แล้วก็ขอให้สนุกเพลิดเพลินกับ PlayStation 5 นะครับ